สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงระบบไฟฟ้า หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรม นั่นก็คือเรื่องการดูแลน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าครับ
ค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ โดยเฉพาะกับระบบที่ต้องการความเสถียรสูงๆ นี่ขาดไม่ได้เลย
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยน้ำมันหม้อแปลงมีหน้าที่หลักๆอยู่สามอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้า ป้องกันไม่ให้มันลัดวงจรข้างใน
อืม ค่ะ สำคัญมาก
2. คือช่วยระบายความร้อน คือถ่ายเทความร้อนจากพวกขดลวดแกนเหล็กออกมา
ค่ะ เหมือนเป็นตัวหล่อเย็นไกล
แล้วก็สุดท้ายคือป้องกันความชื้นกับอากาศ ไม่ให้เข้าไปทำความเสียหายกับตัวหม้อแปลงข้างใน
ๆ อืม อือหือ ครบเลยนะคะ ทั้งป้องกันระบายความร้อน ปิดผนึก
ทีนี้คำถามยอดฮิตเลยครับ ที่เราเจอบ่อยมากจากข้อมูล แล้วก็เป็นประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ เราควรจะต้องเปลี่ยนน้ำมันหม้อแปลงเนี่ยทุกๆ กี่ปีกันแน่ เหมือนจะเป็นคำถามง่าย ๆนะครับ แต่คำตอบจากการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้อาจจะต่างจากที่หลายคนเคยเข้าใจกันมานะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องความถี่ในการเปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะ ที่คนสงสัยกันเยอะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะ ว่าจะต้องเปลี่ยนทุก 3 ปี 5 ปีอะไรแบบนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการตัดสินใจเนี่ยมันต้องอิงตามผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำมันณตอนนั้นๆเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะดูตามปฏิทินอย่างเดียว
อ๋อ น่าสนใจครับ คือเน้นที่สภาพจริง ณ ปัจจุบันไม่ใช่เวลาที่ผ่านไปอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
แล้วอย่างนี้การตรวจสอบคุณภาพเนี่ยครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมา มีค่าอะไรที่ต้องแบบว่าต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างครับ
ตัวแรกที่ต้องดูเลยก็คือค่าความสามารถในการเป็นฉนวน หรือถ้าศัพท์เทคนิคหน่อยก็คือ dielectric breakdown voltage ค่ะ ตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ย ค่านี้มันไม่ควรจะต่ำกว่า 30 กิโลโวลต์หรือว่า 30 kV ตามมาตรฐานสากลอย่าง IEC นะคะ ถ้ามันต่ำกว่านี้ก็เหมือนกรอบป้องกันไฟฟ้าเรามันบางลง มันก็เสี่ยงที่จะเกิดการลัดวงจรได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับครับ เหมือนเกราะต้องหนาพอ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกตัวที่สำคัญมาก ๆ ไม่แพ้กันเลย คือปริมาณความชื้นหรือ water content ค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่ควรจะเกิน 35 ส่วนในล้านส่วน หรือ 35 ppm parts per million เพราะว่าน้ำเนี่ยถือเป็นศัตรูตัวฉกาจของฉนวนไฟฟ้าเลยนะคะ มันไปลดประสิทธิภาพการเป็นฉนวนลงได้แบบชัดเจนมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเกราะต้องหนา แล้วก็ต้องแห้งสนิทด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วมีเรื่องสารเคมีอื่นๆอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกตัวที่สำคัญก็คือเรื่องความเป็นกรดหรือ acidity ค่ะ เขาจะวัดค่าเป็นมิลลิกรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ต่อกรัมน้ำมัน หรือ mg KOH G นะคะ ค่านี้มันจะบอกถึงการเสื่อมสภาพทางเคมีของน้ำมันค่ะ ถ้ามันเริ่มสูงเกินไป อย่างในข้อมูลบอกว่าไม่ควรเกิน 0.3 mg KOHG เนี่ย กรดพวกนี้มันจะเริ่มไปกัดกร่อนชิ้นส่วนภายในหม้อแปลงได้ โดยเฉพาะพวกที่เป็นทองแดง ขดลวดอะไรพวกนี้ค่ะ
โห ละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังมีอีกไหมครับ แบบว่ามีเทคนิคอะไรที่ลึกไปกว่านี้อีกไหม
มีอีกค่ะ อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แต่ว่าสำคัญมาก เหมือนเป็นการตรวจเลือดให้หม้อแปลงเลยก็ว่าได้ค่ะ เขาเรียกว่าการวิเคราะห์ก๊าซที่ละลายในน้ำมัน หรือ Dissolved Gas Analysis ชื่อย่อคือ DGA ค่ะ คือก๊าซบางชนิดที่ตรวจเจอในน้ำมัน ในปริมาณที่มันผิดปกติไปเนี่ย มันจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าได้เลยค่ะ มันบอกได้ว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติซ่อนอยู่ข้างใน เช่นอาจจะมีความร้อนสูงเกินไปในบางจุด หรือว่าอาจจะมีประกายไฟเล็กๆ ที่เรียกว่า partial discharge เกิดขึ้น ซึ่งปัญหาพวกนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆ มันอาจจะนำไปสู่ความเสียหายที่รุนแรงมากๆได้เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วการตรวจนี่มันไม่ใช่แค่ดูว่าน้ำมันยังใสอยู่ไหมนะครับเนี่ย แต่เป็นการวินิจฉัยสุขภาพหม้อแปลงแบบเชิงลึกเลย ทั้งเรื่องประสิทธิภาพการเป็นฉนวน ความเสี่ยงเรื่องไฟรั่ว ไฟช็อต ไปจนถึงการกัดกร่อน หรือว่าสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าอย่าง DGA แสดงว่าการที่เราปล่อยให้น้ำมันมันเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ นี่มันเสี่ยงมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เสี่ยงมากๆ ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวหม้อแปลง ซึ่งเรารู้กันดีว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากในระบบไฟฟ้า แล้วก็ราคาสูงด้วยเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลยนะคะ กับค่าใช้จ่ายในการที่เราจะหมั่นตรวจสอบ แล้วก็บำรุงรักษาน้ำมันอย่างสม่ำเสมอตามสภาพความเป็นจริง ลองนึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนการเอารถไปเช็คระยะตามกำหนดอะค่ะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้เครื่องยนต์พังเสียหายหนักๆกลางทาง ซึ่งค่าซ่อมตรงนั้นมันจะแพงกว่านี้เยอะมากๆเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนมากเลยครับ งั้นผมขออนุญาตสรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะครับ ข้อสรุปที่อาจจะแตกต่างจากความเข้าใจเดิมๆของหลาย ๆ ท่านก็คือ การตัดสินใจว่าจะต้องกรองหรือว่าจะต้องเปลี่ยนน้ำมันหม้อแปลงเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตารางเวลาที่ตายตัว หรือว่าจำนวนปีที่ใช้งานเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องอาศัยผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำมัน ณ เวลานั้นๆ เทียบกับมาตรฐานทางวิศวกรรมที่เชื่อถือได้อย่าง IEC เป็นตัวตัดสินใจหลัก
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยสูงสุด แล้วก็เป็นการยืดอายุการใช้งานของหม้อแปลงให้ยาวนานที่สุดด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอฝากทิ้งท้าย เป็นข้อคิดให้ลองไปพิจารณากันดูนะคะ ลองชั่งน้ำหนักดูค่ะ ระหว่างต้นทุนความเสียหายที่อาจจะมหาศาลมากๆ หากหม้อแปลงไฟฟ้าตัวสำคัญในระบบของเราเกิดขัดข้องหรือเสียหายขึ้นมาจริง ๆ กับค่าใช้จ่ายในการที่เราจะลงทุนตรวจติดตามคุณภาพน้ำมัน แล้วก็บำรุงรักษาในเชิงป้องกันอย่างสม่ำเสมอคำถามสำคัญก็คือ การลงทุนในการตรวจเช็คตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยสร้างสมดุลที่เหมาะสมระหว่างความเสี่ยงกับผลประโยชน์ เพื่อรักษาความมั่นคงของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆของเราได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่องค์กรที่ต้องดูแลระบบเหล่านี้จริง ๆ ค่ะ ต้องนำไปขบคิดกันอย่างจริงจังเลยค่ะ